เนี่ยค่ะ ก็เป็นน้ำ เอ่อ ต้มใบยอมะตูม ใบยอเจ็ดใบมะตูมเจ็ดแว่น แล้วก็มะเขือพวงหยิบมือหนึ่งค่ะ กำมือหนึ่ง กำมือหนึ่งไม่ใช่หยิบมือหนึ่งค่ะ น้ำสองขวดนะคะ แล้วต้มแล้วก็มากรอง เนี่ยค่ะ ก็เสร็จแล้ว ลดไขมันไตรกลีเซอไรด์แล้วก็มะเขือพวงนี่ให้ธาตุเหล็กแล้วช่วยให้กระปรี้กระเปร่าแข็งแรงนะคะ อันนี้มะเขือพวงที่ต้นป้าน้องเองนะคะ ไม่ได้ฉีดยาเจ็ดแว่น
จะใส่มะตูม
แล้วก็ใบยอ อันนี้เขาเขาแว่นเล็กนะคะ ก็เกินนิดหน่อย ใบยอเจ็ดใบค่ะ ต้มมาใส่น้ำแช่ไว้ ก็มะเขือพวง อันนี้ลดไตรกลีเซอไรด์คอเลสเตอรอลนะคะ เพิ่มมะเขือพวงไปมันร้อนค่ะ มันจะได้ไม่อ่อนมะตูมมันจะนั่นช้ากว่ามะเขือพวงใส่
เอามะตูม
ใบยอใส่ ต้ม สัก ยี่สิบนาที แล้วเดี๋ยวก็ปิดไฟ แล้วก็กรองเอาแต่น้ำ ไปกินลดไตรกลีเซอไรด์คอเลสเตอรอล แล้วก็มะเขือพวงนะคะ มันอ่อนเพลีย มันก็ลดคอเลสเตอรอลไขมันในเลือดด้วยค่ะ แล้วมันจะแก้อ่อนเพลีย ใบยอเจ็ดใบนะคะ มะตูมเจ็ดแว่น มะเขือพวงหนึ่งกำมือค่ะ วันนี้ป้าน้องใช้มะเขือพวงที่ต้นนะคะ ต้มกินแล้วไตรกลีเซอไรด์คอเลสเตอรอลจะลดค่ะ ตอนนี้ใส่มะเขือพวงไปเพิ่ม เพิ่มธาตุเหล็ก แล้วก็แก้อ่อนเพลียค่ะ ร้อนๆเดี๋ยวต้มแล้วก็ทิ้งไว้ให้เย็นแล้วแช่เย็นค่ะ กินต่างน้ำค่ะ จะกินติดต่อกันนะคะ กินบ้างเว้นบ้าง ป้าน้องก็กรองเอาแต่น้ำนะคะ เนี่ยค่ะ แล้วก็มาใส่แก้ว เห็นไหมคะ นี่ก็เป็น อันนี้ป้าน้องมาให้ความรู้นะคะ เว ไปที่ไหนที่ร้อนจัดๆนะคะ ต้องค่อยๆจิบน้ำนะคะ ป้าน้องเคยไปเที่ยวลาสเวกัสค่ะ เขาร้อนจัดมาก แล้วคนที่นั่นเขาก็แนะนำให้ถือน้ำขวดหนึ่ง แล้วค่อยๆจิบทีละนิดละนิดค่ะ เพราะถ้าเผื่อร่างกายเราขาดละน้ำเนี่ย เราอาจจะเป็นลมหมดสติได้ค่ะ ฉะนั้นต้องค่อยๆจิบ ทีแรกป้าน้องก็ไม่ค่อยเชื่อนักอะค่ะ อันนี้ไปกับน้องคนหนึ่ง เขาเดินเป็นเพื่อนป้าน้อง เพื่อนๆเขาไปเล่น เอ่อ การพนันกันค่ะ ป้าน้องก็เดินดูการแสดงรอบๆ เขาก็ให้เพื่อนคนหนึ่งมาเดินเป็นเพื่อนป้าน้อง ป้าน้องก็เพิ่งรู้จักเขา อันนี้ก็ถือน้ำคนละขวด เขาบอกให้ค่อยๆจิบ ปรากฏว่าเขาดื่มเอื้อกเอื้อกหมดเลยค่ะ สักพักหนึ่งเขาบอกว่าพี่ พี่เดินไปก่อนนะ หนูเพลียๆยังไงไม่รู้เหมือนจะเป็นลม ก็บอกกลับโรงแรมก่อนไหมล่ะ หรือไปนั่งพักก่อน กลับไปนั่งพักก่อน กลับโรงแรมเดินไม่ไหวก็เรียกแท็กซี่ เขาก็ไม่ยอมค่ะ ปรากฏว่า เออเขาบอกไม่เป็นไรพี่ หนูยืนอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวก็หาย ปรากฏว่าป้าน้องดูดูการแสดงอยู่ ได้ยินเสียงโคม หันมา เขาเขานอนหงายหลังค่ะ ลิ้นจุดปาก ลิ้นจุกปาก มือหงิกเลยค่ะ พอดีมีพยาบาลเป็นฝรั่งค่ะ เขาอยู่ตรงนั้นเขาก็มาช่วย เขาถามป้าน้องว่าเขาเป็นโรคอะไรประจำตัวป้าน้องก็ไม่ทราบอะค่ะ เพราะเพิ่งรู้จักเขา ปรากฏมารู้ทีหลังว่า เขาเคยเคยเป็นลมหมดสติอย่างเงี้ยค่ะ เป็นคล้ายๆบ้าหมู แต่นานมาแล้ว แล้วพอดีที่ลาสเวกัสค่ะ เขาร้อนจัด ฉะนั้น เอออันนี้เป็นความรู้นะคะ เวลาอากาศร้อนจัดๆ ตอนนี้เมืองไทยอากาศร้อนค่ะ นี่ป้าน้องเพิ่งต้มนะคะ ต้มน้ำใบยอมะตูมแล้วมะเขือพวง เอ่อ เพราะว่าป้าน้องก็ต้องคอยคุมค่ะ เพราะป้าน้องก็มีไตรกลีเซอไรด์คอเลสเตอรอลนิดหน่อยนะคะ แล้วช่วงนี้มันเสียเหื่อเยอะ มันก็เพลียๆ เราจะเติมเกลือลงไปนิดนึงก็ได้นะคะ
ค่อยๆบีบมะนาวลงนิดนึง เติมเกลือนิดนึง เพื่อเพิ่มเกลือแร่ค่ะ
นะคะป้าน้องก็ได้มะพร้าวอ่อนมาทลายหนึ่งค่ะ จากราชบุรีค่ะป้าน้องก็เอามาผ่ากินเพื่อเพิ่มเกลือแร่ค่ะป้าน้องก็กินสลับไปน้ำเปล่าบ้าง น้ำมะพร้าวบ้าง น้ำสมุนไพรบ้างนะคะ ค่อยๆจิบทีละนิดนะคะ จะได้อากาศมันร้อนจัดค่ะ ไม่งั้นมันจะเป็นลมหมดสตินะคะป้าน้องเคยเจอน้องคนที่ลาสเวกัสนะคะ เขาดื่มน้ำเฮือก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 เลย แล้วพอหมดบอกให้ไปซื้อมาใหม่ เขาก็ไม่เอา เขาบอกไม่เป็นไร ปรากฏว่าสักพักหนึ่งเขาหงายตึ้ง ลิ้นจุกปากมือหงิกเลย เป็นลมหมดสติเลยค่ะ อากาศมันร้อนมาก เสียเหื่อมาก ร่างกายมันก็ขาดเกลือแร่ค่ะ